สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง โฟร์ RCN นะครับ วันนี้แน่นอนครับ ผมได้ส่งทีมเตะบอลนะครับ รุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ
แล้วพี่แมนจะพาโฟร์อาซีเอ็นไปเช็คน้องๆ
โอเคพี่พี่ไปเช็คเลยแล้วผมไปเตรียมตัวฝั่งนู้นแป๊บนึง
โอเควันนี้เป็นไงบ้าง
เต็มที่ครับ
เต็มที่ชิวๆไหม
ชิวๆเลยพี่วันนี้
ชิวๆนะครับผมทุกคนเป็นไงชิวๆป่ะ
ชิวครับพี่
อ่าชิวไหมเราชิวไหมเชียร์ให้เต็มที่นะครับผม มอสเต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ชิวไหม
ชิวครับ
เกินร้อย โอเควันนี้เราส่วนประตูของเรานะเต็มที่เพราะว่าไม่มีอะไรเกินกว่า ที่เราจะเซฟแล้วนี่นะครับผมบังแฟงนะฮะ วันนี้จัดให้หนักเลยนะ
จัดไปครับ
พกกองเชียร์มาเพียบ
ใช่ถ้าเกิดทีมเราไม่ชนะนะพี่หนูนาจะให้ทุกคนอ่ะตบพี่แมนเลย
มาทีมคิดว่าพี่โฟจะชนะไหมวันนี้
ห้าสิบห้าสิบ
ตัวสูสีอยู่ใช่ไหม
สูสีสูสี
เพราะว่าเราได้ตัวมาดีใช่ไหม แล้วก็มอส
สู้ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
คิดว่าจะลงกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงครับ
อ้าวสวัสดีครับนี่นะครับผมเลขามอนประธาน
สวัสดีครับอันนี้ช่องใครครับ
ทีมอ่ะ
ช่องพี่โฟ
โอ้เมื่อคืนผมหนักผมลงไม่ได้นะครับวันนี้ขอโทษด้วย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อคืนแบบมันเลยอ่ะ
อ่ามนัส วันนี้พร้อมไหม
พี่ขาอ่อน
ขาอ่อน เฮ้ยเบสิกต้องมานะโฟนะ
เฮ้ยเนน เนน เนนเนนเชียร์ทีมใคร
ผมผมผมก็มีเชียร์ทีม โฟร์ อาร์ ซี เอ็น
เนนเนนเชียร์ทีมใคร
โฟร์ อาร์ ซี เอ็น โฟร์ อาร์ ซี เอ็น
เฮ้ยมันของแท้อยู่แล้วใช่ไหม
พี่พูดเลยชื่ออะไร
อาร์ ซี เอ็น
แล้วตอนนี้นะผมฝั่งเราก็เป็นฝั่งที่ได้บอลโอ้โหตัวแข็งโป๊กเลยอะ มาแล้วครับ เขียวไหลขาวเขียวไหลขาวทำไงเจอขาวเรา จังหวะนี้นะหลุดไปแล้ว
นักบอลหลักกันแท้มันกอดกัน
โอ้บังบังดีบังดีนะ
สารตะปูเจอกับ
เฮ้ย
โฟร์ อาร์ ซี เอ็น
เจ้าแฟง แข็งพอหรือเปล่า เจ้าแฟง สวยครับ
ไปต่อเวลานอกไป
โอ้ ย
แล้วมาครับบอลลูกนี้ยังไงยังไงเฮ้ยยังไงโอ้ไม่มีเพื่อน ยังไงต่อเฮ้ยโอ้เกือบ
สู้ไหลเขาเราได้หรือเปล่า เอาไงหมดไป
แล้วครับ
โอ้โห
ไหวเบียร์
ครับ
แข็งนะทหารก็ทหารเนอะโดนนัดกูเฮ้ย โอ้มีลุ้นป่ะ
ไปก่อนเลย
ล้างหน้าเลยแป้งน้ำครับตอนนี้ บังนัด ตัวเปลี่ยนไง เกือบละเกือบละ
คุณเดชา ผมได้ข่าวเมื่อคืน ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย พร้อมยัง
สู้ครับตอนนี้เหลือสามนาทีให้หมดก่อน
เฮ้ย ประตูเราไม่ธรรมดานะพี่ท้อง อร่อยปะ
การเล่นลูกของทางพี่โก้พี่โก้ โทมาว่าไงโดนสกัด
เฮ้ย สองเลยสองเลย เอาไปเลยสองเลย เป็นไงบ้างคุณดูนะ
ดีใจ
เยี่ยมเลยบางนัด โอ้ย ไวจังวะเหลือแค่นาทีเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรละ
วันนี้วันนี้
เลขาเป็นไงบ้าง
ชิว
ชิวๆใช่ไหม มีลุ้นมีอะไรบ้าง
ๆก็ชนะแบบไม่อยากคุยไงไม่อยากคุยเยอะแต่ว่าชนะแน่นอน
อ่า
ครับเกมคืนที่สองจะเริ่มแล้วนะครับน้อง
ครึ่งที่สองต่อนะครับ วัตถุยาทองเสียงนกหวีดจากอาจารย์เอส เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งว่า การแข่งขันโค้งสวยครับครั้งที่สอง
เรียบร้อย เต้น เยี่ยม
สองล้านสองล้าน
สองประตู
อะไรนะ
สองล้าน
ลูกยิงอันเฉียบคม
โอ้
โอ้ ยิงลูกนี้ยังโดนบล็อก ว่าไงสารตะปูสารตะปู มองหาเพื่อนว่าไงเจ้าตัวเล็ก คืนไปหลังหลังทายให้เพื่อนทางด้านข้างเพื่อจะหา ลูกนี้เสมอโอ้ลูกนี้เพื่อนทางด้านหน้าหมายเลข
มานัดดี
หมายเลขสามสิบแปดสามสิบแปดไปได้ไหมจะไปไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนทางด้านข้าง
ตัวนี้แข็งโป๊ก
ช่วงเวลาของครึ่งที่สองแล้วตอนนี้ สกอร์ยังอยู่ที่ กำลังจะ เตะลูกที่เบาว่าไงลูกนี้โอ้เตะออกไปด้านข้าง
ตื่นแบกแล้วตอนนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับมาร่วมสนุกสนานกันทางวัด
สวย
โอ้โหเสียงกองเชียร์
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เสียงกองเชียร์ทางด้านโฟ สามประตูต่อหนึ่ง
อุ้ย
เอ้า มาแล้วมาแล้วสองต่อสามแล้วตอนนี้สามประตูตามมาแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม
สองต่อสามสองต่อสาม
บอลแม่งสูสีมากเลย
ตอนนี้สามประตูไปแล้วสามประตูว่าไงว่าไงจะไปไหมจะไปไม่ได้ถึงตามมาทีมโฟทีมโฟทีมโฟว่าไงทีมโฟจะไปเองโอ้โดนสกัดออกไป
ไปเต้น
ตายเข้ากลางโดนตัดโอ้โดนบล็อกโอ้ลูกนี้ จะถ่ายออกมาโอ้โหลูกนี้โดนบล็อกผู้สามประตู สารประตูส่งมาให้เพื่อนทางด้านหน้าว่าไงยิงโอ้โหลูกนี้ วินาทีแล้วตอนนี้ เวลาโอ้โห ก็เป็นการเป็นของเวลานอกนะครับของทางทีมโฟ
โอ้สูสีมากเลย
ขอเวลานอกครับทีมโฟ
เดิน เป็นไงไหวไหม
ยังนำอยู่สามประตูต่อสอง
คุณครับ
สูสีมากเลยเนาะ
ใช่เราดึงช้าเลยรอเวลาหมด เห็นไหมเป็นสูตรไหมตอนนี้เรานำอยู่หนึ่งลูกนะ
มาชมเกมกันต่อนะครับระหว่างสารตะปูกับโฟ ตอนนี้ทีมโฟนำอยู่สามประตูต่อสอง
บอสถือกล้อง
ไปเลยครับตอนนี้ส่งมาเพื่อทางด้านข้างโอ้โห ให้เพื่อนตอนนี้ต่อแล้วว่าไงโอ้ลูกนี้ ยิงออกมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้ว่าไงว่าไงบอกโอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ลูกนี้ยังอยู่ว่าไงจะต่อไปทางด้านข้างว่าไง สารตะปูสารตะปูหาโอกาสยิงลูกนี้โอ้โห ยังติดบล็อกหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โหลูกนี้สกัดออกไปเรียงมาจาโจส่งให้เพื่อนหมายเลข ไปเพื่อนพื้นไปจาโจว่าไงลูกนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้สารตะบู ตามตีเสมอ ว่าไง
เฮ้ยเอาเรื่องมาเอาเรื่องมา
หมายเลขยี่สิบสองหมายเลขยี่สิบสองของทีมโฟของทีมโฟ ขึ้นนำอีกแล้วครับสี่ประตูต่อ สามแล้วตอนนี้โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ โกลายแล้วตอนนี้โกลายว่าไงหาโอกาสว่าไง
ขอเวลานอก
ขอเวลานอกครับขอเวลานอกนะครับของทีมงาน สารตะปู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกเราจะได้พัก
โอ้โห สอง กฎกติกา มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับสอบถามได้เลย
ยิงเลย ยิงเลย มาแล้วครับเบอร์เจ็ดครับแฟงแฟงผ่านโอ้ลามอสลามอสลามอสโดนหลอก
มาแล้วโอกาสว่าไงว่าไงหาโอกาสว่าไงโอ้
เฮ้ยสวยเว้ยเฮ้ยสวยเว้ย
โอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่มาร่วม ให้กำลังแรงใจนะครับกับทีมงาน
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ผู้บรรยายนะครับของทาง เทศบาลตำบลห้วยสวายของเรานะครับ เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วว่าไง โอ้โหลูกนี้ทีม โอ้ เสียงอีทมาทางทีมฟู ซึ่งก็ชนะไปนะครับ สี่ประตูต่อสามทีมโฟนะครับขอเชิญนักกีฬากลางสนามนะครับ กีฬา
อะไรเนี่ยหนึ่งคำคมครับหนึ่งคำคม
ร่วมทำการ